คือปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังค่ะ
ค่ะ
ปวดหลังมากเลยปวดหลังและล้าวมาถึงที่เอวแล้วก็เข้ามาลงขา
อืมค่ะ
นะคะถ้ามากินอย่างนี้แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันก็จะดีแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาหมอด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะพบกับลูกหนูดีบูนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ลูกหนูก็ได้มีโอกาสมาพบกับคุณลูกค้าที่สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนกับทางลูกหนูไปทานแล้วรู้สึกประทับใจค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกต่อถึงความประทับใจค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นรบกวนคุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อป้าชื่อป้าจี๊ดนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่นี่ก็คือแฟลตคลองจันทน์บางกะปิค่ะ
จ้ะปัจจุบันคุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
นะคะ ปัจจุบันนี้78ค่ะ
โอ้78แล้วค่ะก่อนที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปเนี่ยคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋ออาการเหรอคะคือปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังค่ะ
ค่ะ
ปวดหลังมากเลยปวดหลังและล้าวมาถึงที่เอวแล้วก็เข้ามาลงขา
อืมค่ะปวดหลังแล้ว
นะคะ ลงขาเดินเดินเดินได้แล้วก็ต้องพักพักแล้วก็พักเดินถึงจะเดินต่อได้
อืมค่ะเป็นมานานหรือยังคะอาการนี้
ค่ะ โอ้ยนานแล้วค่ะเป็นมานาน
<laughs> เป็นมาเป็น 10 ปี
เป็นมานานเป็นนานเลยอะ
ค่ะ
หลายสิบปีพูดถึง10 ปีก็ได้นะคะก็รักษาเรื่อยมา
ค่ะ ค่ะ
จนเพื่อนบ้าน ก็บอกให้ลองกินยาตัวนี้ไหมก็ไม่เชื่อเขา
อืมค่ะเพื่อนบ้านลองสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทาน
ใช่เขากินค่ะเขากินอยู่เขาก็ถามว่าจะกินไหมเดี๋ยวจะสั่งมาให้กิน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกกินแล้วหายนะแกต้องกินนะไม่กินแกก็จะอย่างนี้แหละ
ค่ะตอนแรกไม่เชื่อ
ก็ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไงก็กินมาหาหมอก็หาอะไรก็หาก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันก็จะว่าดีมันก็ดีแค่วันสองวัน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีก
แล้วก็เป็นอีกค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงได้ตัดสินใจลองสั่งตัวดีบูนมากิน
ก็เลยบอกเขาบอกเอาซะนะ
<laughs>
ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวเอามาให้กินก่อนว่าอย่างนี้
อ่าค่ะ
แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวให้จ่ายเงินเขาทีหลัง
ค่ะ
ว่ายังไงก็บอกเอามาก็เอามาลองกินดู
ค่ะ ค่ะลองกินรอบแรกลองกี่กล่องคะป้า
รอบแรกลองกินแค่กล่องเดียวก่อน
กล่องเดียวก่อน <laughs> ค่ะ
ค่ะ กล่องเดียวก่อนแล้วก็เว้นไปหน่อยหนึ่งเขาบอกเอาอีกไหม ก็ตัดสินใจเอามาก็ได้ก็ว่าอย่างนี้นะ
แสดงว่าเริ่มดีแล้ว
ก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นแหละดีกว่าขึ้นเราจะไปหาหมอนะ
ค่ะหลังจากทานกล่องแรกไป อ่าค่ะ
เราไปหาหมอก็หมดทีนึงก็หลายตังค์
ค่ะ
ถ้ามากินอย่างนี้แล้วมันก็ มีความรู้สึกว่ามันก็จะดีแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาหมอด้วย
อ่าค่ะตัวนี้ก็คือที่จากที่ชาร้าวลงขาอาการก็คือตอนนี้ดีขึ้น
ค่ะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ก็แล้วเราก็ไม่ค่อยได้นั่นไม่ค่อยได้คือเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรกันแล้วนะฮะแต่ก็กินยาตัวนี้อยู่
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนมากๆเลยเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ฮะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้คุณป้าจี๊ดเนี่ยบอกถึงคุณลูกค้าทางบ้านหน่อยค่ะที่มีอาการแบบคุณป้าสีอย่างเงี้ยค่ะชาร้าวลงขาอย่างเงี้ยหรือว่าปวดข้อปวดเข่าอะค่ะอยากให้แนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงค่ะ
ก็ พวกพี่ป้านะอาที่มีอาการแบบป้าจี๊ดเนี่ยนะคะ ก็ให้ลองเริ่มกลับเข้ามากินดีบูนดูเพราะ
ค่ะ
ราคาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลูกหลานก็พอมีที่จะซื้อให้กินได้ใช่ค่ะใช่
<laughs> พอสู้ไหวเนาะเรียกว่าคุ้มกับราคา
ใช่ แล้วก็อาการที่มันปวดมันเจ็บอะไรมันก็จะค่อยๆทุเลาลงไป
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าเราจะต้องไปตระเวนหาหมอ
ค่ะก็คือตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเดินเหินขึ้นบันไดได้ปกติเลย
ก็ลองมาใช่ค่ะ ก็ลองมาใช้ดูสักสองกล่องสามกล่องอะไรดูก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณป้าจีนมากเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยได้สละเวลามา
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์บอกต่อความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีบูนให้คุณลูกค้าทางบ้านได้รับชมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ อีกค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้รับชมประสบการณ์จากผู้ทานจริงอย่างป้าจี๊ดแล้วนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนกับทางเราไปแล้วประทับใจนะคะเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยคงเริ่มมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะชาสะโพกร้าวลงขานะคะก็แนะนำนะคะลองสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนดูค่ะโทรเข้ามาปรึกษาลูกหนูได้นะคะที่เบอร์ 0809499193 ค่ะย้ำนะคะวันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่โทรสายตรงเข้ามาหาลูกหนูนะคะ50สายแรกค่ะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ค่ะพร้อมทั้งบริการเก็บเงินปลายทางนะคะย้ำนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะก่อนที่จะปรับราคาขึ้นนะคะรีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ลูกหนูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา